สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วิดีโอนี้นะครับผมนะก็จะมาสอนนะครับรับอั่งเปาฟรีๆนะครับ มีทั้งหมดอยู่ด้วยกันนะครับ3แอปนะครับหรือ 3 โค้ดด้วยกันเนาะซึ่งนะครับถ้าหากว่าใครที่ต้องการรับอั่งเปานะครับกติกาก็คือว่าเรานั้นต้องทำการดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมด้วยเนาะซึ่งมีแอปด้วยกัน 3 แอปด้วยกันที่เราต้องดาวน์โหลดด้วยนะครับตรงนี้เนาะแต่ว่าเป็นแอปหลักเนาะแล้วก็อีกแอปรองก็คือเป็นแอปที่ 4 ก็คือเป็นแอปของ TrueMoney Wallet หรือเป็นแอปนี้ที่คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่นั่นเองเนาะเพราะว่าแอป TrueMoney Wallet นั้นจะเป็นแอปในการรับเงินเข้ามาเข้าบัญชีของ TrueMoney Wallet เนาะส่วนโค้ดอั่งเปานั้นเราต้องใส่ผ่าน 3 แอปด้วยกันนะประกอบไปด้วยแอป Thai Daily แอป Go Daily แล้วก็แอป Tap Coin นั่นเองนะครับสำหรับลิงก์การดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบไว้ที่รายละเอียดคลิปนี้นั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมสามารถที่จะไปกดแล้วก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็นับเดี๋ยวเรามาแจกในส่วนโค้ดอังเปาโค้ดแรกนะจากแอปที่มีชื่อว่า Thai Daily ก่อนนะครับ ในส่วนของแอป Thai Daily นั้นนะครับ หรือคุณผู้ชมจะสามารถที่จะไปดาวน์โหลดจาก Play Store หรือ App Store ก็ได้เช่นกันนะครับ ให้พิมพ์คำว่า Thai Daily แบบนี้นะครับ จากนั้นก็นับให้เราเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ลืมไปทุกคนไม่ใช่เข้าสู่ระบบดิให้เราอัปเดตแอปตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เราอัปเดตกดอัปเดตได้เลยนะครับ แล้วก็นะครับเมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ให้เรากดทำการดาวน์โหลดให้เสร็จสิ้น หรือติดตั้งให้เสร็จสิ้นนะครับ ผมก็ได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็เลยขึ้นคำว่าถอนการติดตั้งนะครับสำหรับแอป Thai Daily นะครับ ตอนนี้ติดอันดับหนึ่งในหมวดหมู่ฟรียอดนิยมในข่าวสาร แล้วก็นิตยสารนั่นเองตรงนี้นะครับ มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 5 ล้านดาวน์โหลดนะครับ เรามาทำการเปิดแอป Thai Daily กันเลยดีกว่าตรงนี้นะครับผมนะ ตรงนี้ก็คือเป็นในส่วนของแบนเนอร์นะครับ เราก็กดข้ามได้นะครับ ตรงนี้เนาะแล้วก็นะครับ ในส่วนของแอปนี้นะเราต้องมาล็อกอินก่อนนะวิธีการล็อกอินหรือสมัครสมาชิกก็คือ ให้เรามาที่คำว่าบัญชีตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะมีให้เรากดเข้าสู่ระบบนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะ มันจะมีปุ่มตรงนี้แหละนะผมก็คือว่าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็นะครับกดเข้าสู่ระบบได้เลย แล้วก็ล็อกอินผ่าน ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ผ่านในส่วนของ Line ผ่านในส่วนของ Facebook ก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะโอเคนะครับมาดูในส่วนของการใส่โค้ดอั่งเปาเลยเนาะเมื่อเราล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาที่คำว่าโค้ดอั่งเปานะครับกดเข้าไปเลยนะครับ สำหรับโค้ดอั่งเปาในคลิปนี้นะครับของแอป Thai Daily นะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 120 ซองก็คือคนที่จะรับอยู่ที่ 120 คนนะครับ แล้วก็ มีเงินในส่วนของซองอยู่ที่ 150 บาทนะครับ เวลาเราสุ่มนี้นะก็จะได้รับตั้งแต่ 1 บาทนะขึ้นไปนั่นเองนะจนกว่าเงินจะหมดนะครับ ถ้าหากว่าเงินในซองหมดแล้วนะครับ เราจะได้รับในส่วนของเหรียญแทนนั่นเองเนาะเหรียญเราจะได้รับอยู่ที่ 200 เหรียญนะครับ เหรียญที่เราได้รับมานะครับก็สามารถที่จะนำไปแลกเป็นเงินเข้าบัญชีของ TrueMoney Wallet ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับสำหรับโค้ดอังเปานี้นะครับ มีคำว่า T ตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ H ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ 20 นะครับ แล้วก็ 23 นะครับ จากนั้นก็ให้เรานะครับกดที่คำว่าแลกรับอันนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะกดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะ ระบบก็จะสุ่มเงินให้แก่เรา เหมือนครั้งนี้ผมได้รับมาอยู่ที่ 12 บาทนะครับครั้งนี้ผมได้รับมาอยู่ที่ 12 บาท เราก็กดที่คำว่าถอนเงินตอนนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ คุณผู้ชม จากนั้นก็ให้เรากดคำว่ายืนยันการแลกรับตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดคำว่ายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ ตรงนี้เนาะอันนี้คือเราก็ทำการถอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราไปดูที่ประวัติการถอนเงินได้เลยนะครับ ก็ให้เรามาที่คำว่าแลกเงินตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราแลกไปอยู่ที่ 12 บาทนะครับทุกคนนะ ก็ที่คำว่า ประวัติการแลกรับนะครับ กดเข้าไปนะครับ อันนี้คือที่เราถอนไปอยู่ที่ 12 บาทเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือเป็นในส่วนโค้ดที่ 1 นะ ในส่วนของแอปนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแอปต่อมานะครับ แอปต่อมามีชื่อว่าแอป Go Daily นะ พิมพ์คำว่า Go Daily หรือจะกดที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ระบบก็จะพามาที่นี้แล้วก็ให้เราเลือกอันนี้ทุกคนนะ ที่มีคำว่า Go Daily นะ จากนั้นก็ให้เราทำการกดติดตั้งให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ถ้าคุณติดตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นคำว่าเปิดนะครับสำหรับแอป Go Daily นะครับ ก็มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 5 ล้านดาวน์โหลดเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของดาวได้อยู่ที่ 4.3 ดาวด้วยกันตรงนี้นะครับ ก็ติดอันดับไม่ได้ติดอันดับตรงนี้นะครับผมนะ เราก็กดเปิดแอปเลยนะครับ ตรงนี้นะ จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็กดข้ามไปได้เลย แล้วก็ให้เรานะครับมาล็อกอินก่อนหรือมาสมัครสมาชิกที่เมนูนี้นะครับ จากนั้นก็นะครับเราก็มาล็อกอินมันจะมีให้เราเข้าสู่ระบบตรงนี้นะ ของผมก็เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการล็อกอินผ่านเข้าสู่บัญชีของ Facebook เข้าสู่บัญชีของ Line หรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะ เมื่อเราเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะเงินของที่เราถอนเมื่อกี้นะครับของแอป Thai Daily เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ทุกคนนะ12 บาทเนาะ ก็ได้รับเงินจริงตรงนี้นะครับนี่ทุกคนนะก็นะครับเดี๋ยวเราไปถอนเงินในส่วนของแอป Go Daily ต่อเมื่อกี้ Thai Daily แล้วให้เรามาที่คำว่าโค้ดอั่งเปาตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ให้เราใส่โค้ดอังเปานะครับที่มีคำว่า G ตัวพิมพ์ใหญ่นะ แล้วก็ D นะครับ 2023 เช่นเดียวกันทุกคนนะ แล้วก็ให้เรากดคำว่าแลกรับนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้นะเราก็จะได้รับเงินเข้ามา ครั้งนี้ผมสุ่มได้รับมาอยู่ที่ 13 บาทเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนะ ให้เรากดคำว่าถอนเงินตอนนี้เลยนะครับ กดถอนเงินตอนนี้ แล้วก็ให้เรากดคำว่ายืนยันการแลกรับนะครับ แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ทีนี้เราก็ไปดูที่ประวัติการถอนเงิน ให้เรามาที่เมนูภารกิจตรงนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็ให้เราไปที่เมนูนี้ทุกคนนะ จิ้มเข้าไปได้เลยทุกคนนะครับ แล้วก็ให้เราไปที่ประวัติการแลกรับเงินนะครับ อันนี้คือประวัติที่เราถอนเมื่อกี้อยู่ที่ 13 บาทนะครับ อันนี้คือเป็นแอปที่ 2 นะครับ ไปดูที่แอปที่ 3 ต่อทุกคน แอปที่ 3 มีชื่อว่าแอป tap coin นะครับ แบบนี้ทุกคนนะ tap coin นะครับ แล้วก็ให้เลือกอันนี้ทุกคนนะ มันเป็นเว้นวรรคเนาะ ผมไม่ได้เว้นวรรคเมื่อกี้เนาะ แล้วก็กดเข้าไปเลยเนาะสำหรับแอป tap coin นะครับ เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับ ส่วนแอป Thai Daily Go Daily เป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวนั่นเองคุณผู้ชมนะ อันนี้ก็นะครับให้เราดูนะครับ อันนี้คือเป็นแอปที่มียอดดาวน์โหลด 5 ล้านดาวน์โหลดเช่นเดียวกัน คนที่จะเล่นต้องเป็นอายุ 18 ปีขึ้นไป มีคะแนนรีวิวอยู่ที่ 4.5 ดาวเลยทีเดียวตรงนี้นะครับ ให้เราติดตั้งให้เสร็จสิ้น แล้วก็จากนั้นก็ให้เราเปิดแอปนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเปิดแอปนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ให้เราไปทำการ สมัครสมาชิกนะครับ โดยที่ว่าไปที่เมนูคำว่าฉันตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะมีในส่วนของเมนูการที่เราจะล็อกอินนะ เมื่อเราล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วผ่านเข้าสู่บัญชีของ Facebook หรือ Gmail นะ เราก็มาที่คำว่าหน้าแรกตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เรามาที่คำว่าโค้ดอั่งเปา แล้วก็กดเข้าไปนะครับสำหรับโค้ดอั่งเปาของแอปนี้นะมีชื่อว่า TC แล้วก็ 2023 เช่นเดียวกัน ให้เรากดคำว่าแลกรับนะครับ ครั้งนี้ผมได้มาอยู่ที่ 15 บาทเลยทีเดียวนะครับ จากนั้นก็ให้เรากดคำว่าถอนเงินตอนนี้นะครับผมนะแล้วก็เรากดคำว่ายืนยันการแลกรับนะครับ กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ไปดูที่ประวัติการถอนเงินของเรา โดยที่ว่ามาที่คำว่าถอนตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ไปที่ประวัติการแลกรับเงินนี่เราถอนไป 15 บาทเมื่อกี้เองนะครับ มาบอกสักนิดนึงเกี่ยวกับ 3 แอปนี้นะครับ แอป Thai Daily มีโค้ดอั่งเปา ชื่อว่า TH2023 ตัวพิมพ์ใหญ่ มีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 120 ซอง มีเงินตั้งแต่ 150 บาทนะครับ มีเงินทั้งหมดอยู่ที่ 150 บาท แล้วก็ถ้าว่าเราไม่ทันรับเงินก็จะได้รับเหรียญส่งของเหรียญแทนเนาะ เหรียญก็จะได้รับประมาณ 300 เหรียญนั่นเองนะครับ เหรียญก็คือเป็นคะแนนนั่นเองเนาะ ส่วนแอป Go Daily ก็คือนะครับเราก็จะได้รับนะซองมีทั้งหมดเพียงแค่ 100 ซองเองนะครับ ก็คือแอป Go Daily เนาะ แล้วก็มีเงินรางวัลอยู่ที่ 150 บาท ถ้าใครไม่ทันใน2เงินก็จะได้เป็น2คะแนน อยู่ที่ประมาณ 3,000 คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับ ส่วนแอปที่มีชื่อว่า Tap Coin นะครับ ก็ นี่เนาะ Tap Coin นะครับก็จะมีซองอยู่ทั้งหมด 120 ซองนะครับ แล้วก็มีเงินรางวัลอยู่ที่ทั้งหมดอยู่ที่ 150 บาท แล้วก็ถ้าหากว่าเงินรางวัลหมดก็จะได้เป็นเหรียญแทนก็อยู่ที่ประมาณ 300 เหรียญนั่นเองทุกคนนะ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปที่ในส่วนของแอป TrueMoney Wallet แล้วก็ไปตรวจสอบที่รายการกันทุกคนนะ มีรายการเงินเข้ามาหรือยังทุกคนนะ มีแค่รายการเดียวที่เงินเข้ามาของแอป Thai Daily เดี๋ยวเรารอให้เงินเข้ามากันนะครับ โอเคทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะครับ นี่ทุกคนนะก็ 15 บาท 13 บาท แล้วก็ 12 บาทด้วยกันนะครับ ก็จากแอปที่มีชื่อว่า Thai Daily แล้วก็ Go Daily แล้วก็ Tap Coin ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ไปตรวจสอบในส่วนของ TrueMoney Wallet ด้วยการ refresh หนึ่งครั้ง นี่ทุกคนนะก็เข้ามานะครับ 3 ยอดแล้วทุกคนนะครับตรงนี้เนาะ ก็นับถ้าเกิดว่าใครสนใจรับอั่งเปานะครับ กดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ไปดาวน์โหลดได้เลย แล้วก็ไปกดรับอั่งเปาได้เลยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ขอให้ทุกคนทันกันทุกคนนะครับวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับให้ถึง 5,000 วิวนะครับ 5,000 ยอดผู้ชมนะแล้วก็ให้ถึง 100 ไลค์นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเนาะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ